บาดนี้ ลำสวัสดีพี่น้องกะท้องถิ่นดินสยามและคนงามงามสบายดีแม่นบ่มีความอ่อนแอว และตอนนี้2,500โลกาปันหอนห่มซุ่มมนุษย์โลกใต้ปานไฟไหม้และกี่เผา นะ องค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสส่องสรยานไผทำบุญทำทานจังซุ่มเย็นหายหอน ฝูงหมู่เช่านี่ก่อนเจ้าบริษัทนั้นทั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพื่อนบอกไว้ให้ใจตั้งกะต่อบุญ บนบอดีสิเกิดบุญให้เจ้าห่างนอกไกลนี้ บอนอยู่ดีกินดีสิห่างมีบ่ไล่เว้นแนว เกิดเป็นคนมาแล้วแสนดีนอกพ่อใหญ่ ย้อนว่าบุญนอกก็ไว้ได้เที่ยวใช้ และทรงตาม ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกินนะ ให้มีศีลมีทานอยู่สบายกะพอแล้วละ เดี๋ยวสิไปทางหน้าคือศีลทานภาวนาเปิ้นว่าบุญอันยิ่งใหญ่ บ่มีขายคันอยากได้ให้ทำสั่งและก็เอา นะ คือมือนี้ปุ่งหมู่เจ้ามาห่วมกะทำทาน มาในงานกวังบุญที่ก่อทุนไปเมืองป่า ผงเข้าป่าหน้าน้ำมีกะตามกันบ่ใจตายไปนอจักจันไปสิใด อย่าแป้งไว้ นั่นคักลาย ขึ้นเหม็นหามาได้ใจไปเนท่านนำผลของกรรมที่ดำสู้ ส่วนดีไปภายหนาวลำ ขั้นเจ้ามาถึงเลี้ยวอย่ายืนบืนไปทางใหม่ความตั้งใจก่อนสิออกจากบ้านมาทำเทว่าส่วนบุญ คำว่าบุญบุญนั้นหมอมีไปนั่นปั่นแบงน้ำอยู่เองขันเจ้าจินจังสีอิ่มทองอยากของข้าผู้อื่นใด หยาบเข้ามาใกล้ใกล้ ไม่โคปูนประกาศจองใจประสงค์ต่อตั้งแม้นต้านหน่อยก็คอยเล